สบัสดีท่านสบัสดีขจาา้าทุ่งใส่พิซาเชรเมองลาวเป็นผู้นําการของบริษัทกโูนีมอนสํานักง,งานปากเสท่านตอนนี้ขจ้ากาล่งออกจากออฟฟิศเนาะเพราะว่ากาล่งพากันมาตะดลงพื้นทีน่ท่นช่วยทีมสังทีมช่วยทีมขายขยายลูกค้าเนาะช่วยทีมสังองค์กรเพราะว่าเขาลงเอสหนึ่งภาคสนามกันอืมเพราะว่างานของเขาเขาซ้อนทีมงานกันในธุรกิจนบแต่ภาค ทฤษฎีเท่านเราาไปสู่ภาคคมจริงทุกๆอย่างแหละลงมือทําจริงปฏิบัติจริงเป็นหัวประทับจริงเนาะมีรายไดจากการปฏิบัติกันจริงๆสิคืองานเขาจะเป็นประเภทนี้แสดงก็เรียกว่าโอกาสดีเนาะที่ว่าเฮาได้ได้เอาความหูที่เขามีไปใช้ประสบการณ์ที่เฮาสร้างในวงการธุรกิจเครือข่า,ขายนี่ที่ผ่านมาเนี่มาเก็บเอาจุดที่เป็นเรื่ปัญหาเนาะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการสางธุรกิจในการเฮธุรกิจกคลายแล้วก็เอามาแก้ไขทุกปัญหาเอามารวมกันแลวเอามาแก้ไขแก้ไขแก้ไขเนาะแก้ไขอันนี้นที่เข้าแก้ไขเรียบร้อยแล้วใชนะเขาแก้ไขสำ้ำเรียบร้อยแล้วกลับมาเป็นบทเรียนกลับมาเป็นความูมาเป็นแนวทางแล้วเอามาเป็นบทสอนเนอบทสอนให้กับองค์กรเขาเนาะเขาสอนทึง ภาคทฤษฎีแต่ภาคปฏิบัติจริงเอาสิ่งที่แก่ได้แล้วเฮ็ดได้แล้วเนาะแล้วเขากัสั่งสมเป็นหลายๆสิบขังลอยขังเลยนะซะักเมแล้วก,กันออกมาเป็นเป็นควอมูลที่ได้พ้นจริงเ,เอามาซ้อนอยู่ในระบบโฮมงเหยเียนซามเบสเนฟ์อคาเามีสนันร,ระบบพขาจึงออกแบบในการแก้ไขปัญหาเออแล้วก็สช่วยเหลือผู้คน ทำธุรกิจเกขย่ยอันนี้คือเป้่าไม้ของระบบเขาเนาะช่วยเรือจังไหนแก่ไขจังไหน,นเนาะค่าว่าแก่ไขปัญหาเขาก็ต้องเข้าใจปัญหาก่อนไม่บ่เถื่อมันต้องมีปัญหามาก่อนเนาะมีปัญหามาก่อนว่าปัญหาในธุรกิจเกข่ยนี่ปัญหามียัางนี้ไม่บอกจางสิสมมาแก่ไขใดพอได้ลายบอลได้ลา,ายขนได้ลายไข่ไลายผูนำ้ำไดลายๆระบุกบกะสิมาเบาอีลโอ้มาแก่ไขปัญหาจากซันจังสี่ก็บอกไปเนาะแต่ว่า แต่ว่าก็คือมันเป็นเขาบอกเพื่อสักน้ำเกิด่าสักจุ้งอะไรสักสวนก็บว่าแม่ซะอ่ะอ่าพอเดี๋ยวบอกว่าเออเขาขอยห้แกแก้ให้ปัญหาเด้อแต่เขาก็ต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนเขาจะแก้ให้ปัญหาได้เขาต้องว่วปัญหาธุรกิจขายมีอย่างนี้ต้องสามารถบอกปัญหาหน่ยมากเออปัญหาธุรกิจขายมีปัญหาอย่างนี้ A B C D E F G หนึ่งสองสามสี่ปัญหาที่เขามานี่ยต้องมีว่าปัญหาปัญหาปัญหาเออ พอมีปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาด้วยวิธีใดหยกวิธีแก้ไขขึ้นมาที่สมัรพิสูจน์ได้จริงตำรักวิทยาศาสาตร์สมรรถด้จริงฉะนั้นระบบวกเฮียนซับบิ a อินพีพอะคาเดมีที่ขา้าพเจ้ากำลังถางล้วกันพัฒนามาหล,ลายปีผ่านมานะเนาะมาต่อหยอดจะเป็นเหลืองเล่าข่มจริงปัจจุบันในก้บพุกคนี่นเฮาสางมาด้วยการแก้ไขปัญหาอ่าบะเบิ้ปัญหาบปเลยทกท่านในธุรกิจค่คายนี่ที่เหตุพันๆมาให้เข้าใจเลยว่า ปัญหาข้อที่หนึ่งเนาะในการธุรกิจถือขายนะคือปัญหาข้อแรกคือปัญหาเรื่องเล่าของทัศนคติอืมทัศนคติบมตรงบมตรงธุรกิจทัศนคติบมเป็นบวกทางธุรกิจเอออันนี้ก็บรุรุษทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นเลืองเล่าทัศนคติต่อต่อระบบธุรกิจต่อบริษัทต่อสินค้าต่อแผนการตลาดแผนรายได้หรือทัศนคติที่เป็นลบต่อ ระบบการขับเคลื่อนหรือว่าตัวเองเนาะสำคัญเป็นตัวเองคิดลบตัวตัวเองทั้งธุรกิจมันกกไปต่อบ่ได้อันนี้คือข้อหนึ่งสันเฮาซิมีวิธีการแก้ไขปัญหาหนี้ได้เดี๋วได้สันร,ระบบของเฮานี่ออกแบบมาสมมติสมมุติก็แล้วคือกันปับทัศนคติเนาะปัทบศนคติปับทัศนคต,ติต่อขืนว่า แก้ไขปัญหาเกวกับคมคิดแก้กับตัวบุคคลเออว่าเขาสิแก้ไขปัญหาอย่างไดนจังไดอจังใด,งดเขาจึงมีระบบการการเฮี้ยนหูการปรับทัศนคติปรับคุมคิดเพื่อให้ทุกคนในเขาใจรูกแบบงธุรกิจอย่างจริงจังแนใดอันนี้คือเขาจะมีรูกแบบนี้กันขึ้นมาอันนี้คือข้อหนึ่งสองก็คือหลังจากปัญหาข้อหนึ่งพันไปแล้วปัญหาขอ้อที่สองตามมาก็คือปัญหาในการหากลุมลูกค้า เออทาสักการะเปลี่ยนแหละเขาใจธุรกิจแหละแต่ว่าคอยอยากคิดเป็นธุรกิจคอยอยากขับเคลื่อนเขาว่าธุรกิจควรเติดเกินต้องมีการสื่อมีการขายไม่บ่ล่ะมีการมีลูกค้าสื่อขายจรงจริงๆแต่ปัญหาคนในตามมากก็คือคอยคิดบวกไล้ทาธุรกิจคอยโอเคเล้ทาธุรกิจแต่ว่าคอยจะหาลูกค้าทางไดนหากลุ่มเป้าหมยทางไหนคอยสีขับเคลื่อนเป้าหม้ยนได้จางไห๋อันนี้คือปัญหา้อที่2องตาม,มา ของเฮาหน่มีระบบการจัดการตรงนี้หมดเลยระบบของ 3S ในบีอะคาเดมี่นี่มีระบบการจัดการหมดเลยก็คือการจัดการในการช่วยเรือทุกท่านนี่หากลุ่มลูกค้าได้เนี่ยได้เออมีวิธีหากลุ่มลูกค้าให้พร้อมอ่าหลังจากที่มมนมีกลุ่มลูกค้าเนาะต่างๆมาแล้วสิลุมลูกค้าแล้วบ้านี่เฮ้าก็มีกระบวนการแก้ไข่ัญหนาว่าเออมีกลุ่มลูกค้าแล้วแต่ว่า คอยสีขายจังใดเออหลายคนนี่ขายโบเป็นขายบอได้บ่หูสีขายบ่หูสีเบาขายบ่หูสิปิดกันขายไพเสมาขายสวยข่อยมาสวยคอยนี้นั่นระบบพวกก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาหากุ่มลูกค้าหายไปท่านพ่อมีการซอนกันขายเออมีการขายสวยอีกมีระบบขายสวยอีกในเออมอขายได้แล้วขายสวยได้แล้วบารนี้มีกระบวนการหักซันลูกค้า อาสมีพิธีการทักษาลูกค่าจอย่าง,างไรให้ลูกค่าเนี่ยอยู่นํำเฮ้าให้ลูกทีมเนี่ยอยู่นํำเฮ้าให้เกิดเป็นองค์กรแต่ละคนที่เขาส้างอง์กรอนี่ยังอยู่น้ำกันเออเป็นพี่เป็นระบบระบบนี้ไปทางไหนอันนี้ระบบของเข้ากันให้เกียรติทุกตันระบบเฮ่าเนี่ยทงเสริมและให้เกียรติทุกกุมคนที่อยู่ในองค์กรนั้นเนาะให้อยู่น้ำกันให้เป็นพี่เป็นน้องกันให้เป็นสังคมที่มีความสุขน้ำกัน บพุ่งเหย,ยืสามเอสเบียร์คาร์บินกัดส้อยตัวอนีท่านเมืม่อหักษาเขาอยู่ในองค์กรได้แล้วนี่นาะหักษาได้แล้วบันเทาสิสางเขาให้เขาเป็นทีมได้แนวใดเฮจะได้เขาสิสางทีมได้เออเขามีวิธีเฮจะได้ให้เขานี่เกิดเป็นทีมสางทีม,มเ,ขขเขาก็เกมาของเขาก็มีระบบกัรสางทีมมีระบบพังงาน P12 หัปันทีมปันองค์กรให้เขาสามารถ ทำงานรวมกันสร้างองค์กรรวมกันสร้างปั่นองค์กรปั่นทีมปั่นระบบรวมกันในสายงานของเขาเออเขามีระบบการสร้างทีมพอสร้างทีมเขามาแล้วเป็นทีมแล้วอ้าทีมแต่ละคนโอเคทีมต่างคนต่างทำบันนี้ให้จะได้เขาสิเก่งให้จะได้เขาสิอ่ามีความถนัหรดอว่ามีความสมรู้ร่วมกันทําเงินจากสิ่งที่เขาอยากเป็นเนาทำเงินจากสิ่งที่ที่เขาอยากทาทําเงินในสิ่งที่เขาถนัด ให้เขาเก่งในกระโดดเด่นด so so like so ่านนั án, cancel, so ่นเขาก็มีระบบพัฒนามีกระบวนการพัฒนาที่ให้เขาสมัครใจจะทําเงินได้นนสิ่งที่เขาถนัดทำเงินได้นนสิ่งที่เขามาเขาสอบทเงินได้นนสิ่งที่เขาอยากเป็ดอยากได้อันนี้เขามีระบบพัฒนาหลังจากมีระบบพัฒนาแล้วเขาก็มีระบบการบริหารจัดการองค์กรเออเขาที่มีบริหารจัดการองค์กรจังไดอให้เขานั่นให้เขานั่น บริหารจัดก,การให้เกิดมีรายได้แบบแพสซีฟเป็นคมขึ้นจริงๆให้เขาสามารถที่จะตังคน้นตังบริหารกันเองตังคน้นตังทํากันเองให้เกิดเป็นถอดทอดทอดอดกันไปจริงๆมันจึงกลายเป็นการก๊อปปี้ระบบส่งตระบบก๊อปปี้ระบบส่งต่อระบบ,ะบ,บ,ะบ,บมันจึงจะมีโอ,อกาสแพสซีฟอินคัโดยการเข้ามาอยากสบายในธุรกิจได้ขายจะมีแพสซีฟอินคมต้องใส่ระบบทํางานสวยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผ่านๆมามันเป็นเพียงดิทฤษฎี มันมันมันผู้เกิดขึ้นจริงเหมือนกันสักสนับครับเจ้าก็เลยคิดว่าเหตุใดมันจะเกิดขึ้นจริงเนาะบอกให้มันเป็นเพียงแต่ทฤษฎีเดี๋ยวระบเขาจึงสางต่างๆขึ้นมาทั้งหมดทั้งหมดนี่กรับเพื่อต้มนี่เดี๋ยวครับเพื่อต้มนี่แหละเพื่อการเพื่อการใหญ่เนาะการใหญ่ก็คือเป้าหมายหลักของเ้าคือขัเด็ดธุรกิจคือใครต้องมีได้แบบแพสซีฟครับเขาจะมีระบบเออถ้าจะมีแพสซีฟเป็นคำใดมันก็ต้องมีเครื่องมือทำเงิน มันจะมีเครื่องมืองเงินมกกันก็ต้องมีแบบระบบจับก,การเจตไไนมันจะเกิดเครื่องมือนะขน้่นมาและมันสามารถทำเงินกันได้จริงๆบอกตรงนี้นะครับระบบ3 s มเ a สเตียคารมีคือหัวใจหลักทั้งหมดทั้งหมดเนาะที่สามารถเหตุเกิดขึ้นจริงอันนี้คือฝากไว้สุดท้ายใหรไปคิดพิจารณาเนาะมีอยู่ขเขาจะแก้ไขปัญหามันทุกธๆๆๆุรกิจ ก็คือการแก้ไขปัญหาเขาที่แก้ไขปัญหาได้เขาก็ต้องเข้าใจปัญหานั้นนะในธุรกิจหือใครก็เซนเดียวกันยังไอยังดียังมีอย่างประสบความสำเร็จอย่างให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจบคือแก้ไขมันจบลงแล้วเข่ากับมีหัประโยชหรือว่าหาผลประโยชน์จากวิธีการที่เขามีในการแก้ไขปัญหา 3S1PAcademy คือจุดจุดนั้นที่จะพาทุกท่านเนเติบโต,ตยังไงฝากไปเนะาะฝากไปเดี๋ยวมีอย่งางละเอียดพอเขามาพบกันมาเจอกัน ยูย่ในระบบเห็นกงเราแล้วกาพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนกับพักดันทุกงทัททนเนี่ยให้ประสบความสำเร็จแพ้สิพเนคำในรูปแบบที่ท่านต้องการและรูปแบบที่ท่นทนานถนัดเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ไปอยาต้องใส่ไปใส่เพีพ่อนของเราเขาาดด้าไาสบายดีครับ